เมืองมันก็ตื่นเต้นเป็นช่วงๆนะเพราะว่าตอนนี้มันบิดมันโดนบิดไปหลายประเด็นถูกไหม
อืม
คนก็ คนก็มันดูเหมือนไม่ใช่การเมืองแต่ว่ามันทุกอย่างมันก็คือการเมืองถูกไหม
อืม
ไม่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 ว่าจะเรื่อง การตายก็คือการเมืองถูกไหม
ถูก
การวางอันดับความตายของ คนบางกลุ่มถูกไหม ก็การเมือง การจะอยู่การจะไปของใคร ในบ้านในเมือง ก็คือการเมืองถูกไหม
<laughs>
ความขัดแย้งภายในความขัดแย้งภายนอกก็การเมืองถูกไหม
อืม
เออทุกอย่าง เป็นไปได้หมด วันนี้จะมาเนี่ย คุยเรื่องประเด็นเรื่องไอซ์นะครับสสไอซ์ของเราก็ไม่แผ่วนะครับ
อ๋อไม่แผ่ว
เรื่องเขาไปไลฟ์ไงเด็กดื้อไปเห็นมาเขาไปไลฟ์ที่พระบรมมหาราชวังนะครับ
เหรอเหรอ
ไม่ได้เข้าไปนะแค่แบบเขาเปรียบเทียบว่าฟุตบาท ทำไมฟุตบาทที่ หรือรอบๆบริเวณพระบรมมหาราชวังเนี่ยทำไมมันดูสวยดูเรียบดูเนียนดูหรูโก้อะไรประมาณนี้
ไม่มีขาวแดงห้ามจอดอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ป่ะอะไรไง
ไม่ เออใช่แบบเขาก็เลยมาเปรียบเทียบว่าเอ้ยทำไมฟุตบาท โดยทั่วๆไปของ ของคนทั่วไปทำไมมันกระเด้งกระดอนกระเด็นโดทำไมมันผุบผุบโผล่โผล่มันไม่เรียบไม่เนียน มันทำไมไม่สวยงาม เหมือน ฟุตบาทแถวแถวรอบพระบรมมหาราชวังเลยนี่อะไรเงี้ย
เออ
เขาก็แบบ เออเขาก็มาเปรียบเทียบว่าเอ้ยทำไม รอบๆพระบรมมหาราชวังทำได้ก็แสดงว่าคนไทยก็มีศักยภาพการทำฟุตบาทถูกไหม
อืม
เออแล้วทำไมฟุตบาทเอาเป็นว่า ทั่วในเมืองหลวงของประเทศไทย ใครมั่งที่ไม่เคยเดินสะดุดไม่เคยโดน <laughs> สะดุดฟุตบาทประเทศไทยอะถูกไหม
อืม
เดินเดินอยู่ดีๆอ้าวเสาไฟฟ้าโผล่มา ตรงกลางฟุตบาทเลยได้ไงวะเนี่ย
เออไอ้เหี้ย
เสาเชี่ยอะไรก็ไม่รู้โผล่มา
อยู่ๆก็ท่อประปาท่อดับเพลิงโอ้
เออ นี่แล้วก็ไอ้ปูนหรือว่าแผ่นปูนแผ่นอิฐอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวมันก็โดเดี๋ยวมันก็ผุบเดี๋ยวมันก็แหว่งเดี๋ยวมันก็
เออ พร้อมที่จะงับหัวแม่ตีนชาวบ้านได้ตลอดเวลา
บิน ใช่ เดี๋ยวก็มีลวดมีอะไรโผล่มีเส้นเหล็กโผล่มามั่งมีอะไรแต่มีอะไรนั่นแหละ
อืม
หายหายขาดขาดเกินเกินนะครับไม่ได้เรียบไม่ได้เนียนนะครับ เออมันก็จนมีมันมีเพจนะฟุตบาทประเทศไทยหรืออะไรเนี่ยเขาก็เคยเอามาเปรียบเทียบนะว่าเอ้ยฟุตบาทต่างประเทศเป็นอย่างนี้งี้ฟุตบาทไทยแลนด์เป็นอย่างนี้งี้อะไรเงี้ย <laughs> มันก็ตลกดีนะ นี่สสไอเขาก็เลยเอามาเปรียบเทียบตอนนี้ก็มีสลิมนะครับ
อืม
สลิมก็บอกว่าเอ้ย ก็ที่อุทัยธานีก็ถนนเขาก็สวยงามดีนะอะไรเงี้ย
อืม
คนก็มาย้อน
ขิงกันเหรอ
คนก็มาย้อนอ้าวแล้วใครมีบ้านอยู่ที่อุทัยธานีล่ะ
อ่า ชาดอ
ถูกไหม ใครมีบ้านอยู่ที่อุทัยธานีล่ะ แล้วแม่งก็ทำแล้วก็มันก็เอาถนนฟุตบาทของอุทัยธานีพวกบ้านเรือนของอุทัยธานีนะเด็กดื้อไม่รู้มันไปถ่ายที่ไหนน่าจะเป็นในตลาดหรือว่าใน ใกล้ๆเมืองอะนะ มันก็เลยดูเรียบสวยมันแต่ว่ามันทำบ้านเรือนออกมาโทนสีม่วงนะ
อืม โทนสีม่วง
เอาก็ใครมีบ้านอยู่ที่อุทัยอ่ะ
อีทางก็อยู่แถวนั้นไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นน่ะสิ ถูกป่ะล่ะ
อืม
แล้วมันก็ต้องทำฟุตบาทให้มันเดินดูดีไงเพราะว่าเขาไปเดินเที่ยวตลาดอยู่บ่อยนะเจ๊นั่นน่ะ
อ่าอีน้อยไปเดินเที่ยวตลาดบ่อยใช่เปล่า
โอเมน ไอ้นิสลิมอุทัยมันก็บอกว่าอ้าวก็ประเทศอุทัยชาดาธานีเนี่ยมันก็มีฟุตบาทที่เรียบหรูดูโก้
อืม
<laughs> มันก็มีกฎมาแย้งว่าเอาแล้วใครมีบ้านอยู่เนี่ย ก็ถ้าอยากจะให้พี่น้องถ้าอยากจะให้ฟุตบาทประเทศไทยมี แบบเรียบๆแบบพระบรมมหาราชวังหรือแบบ ประเทศอุทัยธานี ก็ให้เจ้า ย้ายไปอยู่ทุกจังหวัดเลยนะครับถนนหนทางฟุตบาท
หรือไม่ก็เมียน้อยมันก็ได้อืม
มันก็จะได้แค่เป็นหย่อมๆไง
อืม
อย่างก็ได้แค่แถวบ้านเจ้าคุณพระอย่างเงี้ย
อืม
บ้านหญิงออนอนงอย่างเงี้ยถูกไหม
เออเจริญทั้งหมู่บ้าน
มันก็ได้แค่หย่อม หย่อมเดียวไง
เออได้ยอมเดียว
มันต้องเป็นคนตัวใหญ่ๆไปอ่ะ มันน่าจะเจริญทั้งจังหวัดอะไรเงี้ย เอ้ยแต่ว่าบุรีรัมย์นี่ก็เจริญนำหน้านะสงสัยจะได้สะใภ้เจ้าเอ้ย หรือเปล่า
โอ้ยมันสามารถ ขนงบไปลงจังหวัดมาได้สบายสบาย
ไอ้บุรีรัมย์นี่เขาทำไว้รอหรือเปล่าเนี่ย
มันก็ต้องวันรองรับสนามฟุตบอลสนามมอเตอร์สปอร์ตอะไรของมันด้วยแหละของไอ้เนวินด้วยแหละ
อืมอืมอ่าเออ
ก็ ถนนต้องดี อืม
อืมอืมใช่ใช่เขาระดับโลกนะ
อืม ไม่ใช่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่ออายเขาไอ้ห่า
อืม อืมอืม ก็ไม่รู้สิ ก็บ้านหญิงออน
มันเท งบ ไม่ยากหรอก
ก็บ้านหญิงออนก็ว่าเขาไปสร้างอะไรแต่มีอะไรแถวนั้นนะล้อมรั้วล้อมอะไรใหญ่โตไม่เจริญหรือ แถวนั้นอ่ะ
อืม
มาจากไหนเนี่ยร้อยเอ็ดหรือไงหรือว่าอะไรสกลร้อยเอ็ดปะ เออ
มันมีทั้งร้อยเอ็ดมันมีทั้งอะไรอะสกลก็มีมั้ง
เออ อืม
อืม
ไม่รู้แหละอืม เอ๊ะแต่สงขลาก็น่าจะเจริญนะ
บ้านอีนุ้ยเหรอ
<laughs> สงขลา
โอ้ยมันเจริญตั้งแต่สมัยอีเปรมแล้ว
ไม่ก็นั่นน่ะสิ มันก็น่าจะเจริญยิ่งขึ้นหรือเปล่าฟุตบาทน่าจะเลี่ยมเหมือนพระบรมมหาราชวังหรือเปล่า
อืม
อันนี้ไม่ทราบนะพี่น้องก็ มาเอาภาพฟุตบาทมาส่งมาประกวดนะมารายงานนี่ว่าฟุตบาทบ้านใครเป็นยังไง
เออ
<laughs> สะใภ้เจ้า <laughs> ชื่อละครเอ้ย อ้าวมัน ก็มีเขยหลวงก็ต้องมีอะไรนะมีเขยหลวง เออบุรีรัมย์นี่ก็อาจจะเป็นเขยหลวงนะ <laughs> ปั่นซะหน่อย
เออทำอืม เดี๋ยวนะต้องบอกเลยเดี๋ยวไปสักพักหนึ่งจะได้ข่าวไอ้เนี่ยหนีไปบวช สักพักหนึ่งก็จะติดเชื้อในกระแสเลือด
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง
เอา คบกับไอ้ครอบครัวเฮี้ยพวกนี้แม่งชะตาหามขาดแล้วน่าจะบอกให้ เออ เดี๋ยวเจอแบบอีทัวร์แล้วมีเฮี้ยอะไรก็ไปฟ้องพี่มันมีอะไรก็ไปฟ้องพี่มันเห็นเปล่า
มึงอ่ะ อืมอืมอืม ก็ไม่เป็นไรบอกก็บอกก็ขนาดเมียกูยังจับโกนหัวเลย
<laughs>
<laughs> อ้าวเขาอาจจะอยากให้ลูกเขาเป็นฝั่งเป็นฝาก็ได้นะเขาก็ไม้ใกล้ฝั่งอะไรเงี้ยอยากจะให้คนมาดูแลลูกเขาอะไรงี้เออ
โอ้ยไม่ต้องมีใครมาดูกันแล้วก็ได้มึงมีเป็นร้อยเป็นพันล้านมันก็หน่อยๆมันก็ต้องมีขนาดนั้นอยู่แล้วอีกบ มันไม่ลำบากอยู่แล้วไม่ต้องมีใครมาดูแลหรอก
อืม อ้าวเขาไม่ได้ดูแลเรื่องเงินเรื่องเงินมันเขาไม่ลำบากหรอกดูแลเรื่องอื่น
อ๋อ
อืม ถูกไหมเออ เขาก็อยากจะให้มีเป็นฝั่งเป็นฝาลูกเขาอะเออ หรือจะให้เจริญรอยตาม เจ๊น้อยล่ะ อยู่เป็นโสดเหมือน โกรธผู้ชายทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊น้อยแช่แข็ง
<laughs> เขาก็อาจจะมีของเขาก็ได้นะแต่เราไม่รู้ใครถูกไหม
มันก็เสียงลือเสียงเล่าอ้างอะนะอืม
เออ เขาก็อาจจะมี เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องเรียกฟงเรียกแฟนเรียกอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าคนรู้ใจอะไรเงี้ยถูกว่าเออ
อืม
คนเอาไว้คุยอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแต่ดื้อคิดว่าน่าจะต้องมีแหละใช่ไหม เออ เมื่อตอนวัยรุ่นเขาก็แจ่มอยู่นะเจ๊น้อยเนี่ย <laughs> จะว่าไป
อืมอืม
<laughs> ถูกว่า เออ ก็นั่นแหละก็ไปดูว่าเออ ฟุตบาทแก เออเออสสไอซ์เขาก็เอามาเปรียบเทียบเนาะคนก็ทัวร์ลงอีกนะครับโดนด่าตอนเนี้ย เออสสไอซ์จะกระดิกไปทางไหนก็โดนด่านะ คนมันไม่ใช่อ่ะทำอะไรมันก็ไม่ถูกถูกไหมเออ
อืม
ก็ไม่รู้สิ เรื่องสแกมเมอร์ประเทศไทยเป็นไงบ้างฮะตอนนี้ก็ยังไม่จับ
โอ้ย ยังทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้ ประเทศอื่นเขาไปขึ้นเขาไปยึด
เออนะไอ้เหี้ย ไอ้อเมริกายึดทรัพย์ไอ้สียิงเป้า
อะไรอเมริกาแม่ง เออ
สิงคโปร์เคี่ยนไทยเงียบ
<laughs> แล้วอเมริกาแม่งยึดทรัพย์ตั้งกี่ล้านบิตคอยน์วะ
เออนั่น
เออมันยึดทรัพย์นะ
มูลค่า 500,000 ล้านอ่ะ
เออมันยึดทรัพย์ไปตั้งหลาย หลายกี่หมื่นบิตคอยน์ก็ไม่รู้
อืม
เออ น่ะ ประเทศไทยโอ้ยประเทศไทยขยับแล้ว ขยับเมื่อวานนี่เห็น
ขยับไปไหน
ไม่ใช่ แม่งเพิ่ง ลงนามจะทำสงครามกับ ไอ้เนี่ยพวกสแกมเมอร์เนี่ย
โอ้
แม่งเห็นยืนหน้าสลอนกันเป็นแถวอะเนี่ยประเทศไทยมันเป็นประเทศพิธีกรรมอย่างเงี้ยพี่น้อง
ไม่ใช่คือมันจะเอาใจยังไงดีไอ้เฮียมันพวกเดียวกันมันก็มีอยู่ในร่างแหอาจจะทำยังไงปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยไอ้เฮียหนูนึงตอบอะไรไม่ค่อยจะได้ไง
ใช่มันถึงได้เอาพิธีกรรมมาบังหน้าไง
อืม
ถูกไหมประเทศอื่นนะแม่งเขายึดทรัพย์ไปไหนตอนไหนแล้วถูกปะ ไอ้เฮียนี่มามัวนั่งทำพิธีกรรมลงนามส้นตีนอะไรมึงถ้ามึงจะปราบมึงไม่ต้องมันมัวลงนามลงเฮียอะไรหรอก ถูกไหม มึงจะยื้อเวลาให้พวกแม่งย้ายขนย้ายทรัพย์สินออกกันนี่
อืม อืม
ถูกปะเออ ประเทศอื่นเขาไม่เห็นต้องลงนามทำเฮียอะไรเลยโน่นอเมริกามึงนึกจะยึดมึงก็ยึดไป
อืม
ถูกไหม มึงมีเส้นทางการเงินการอะไรเนี่ยบิตคอยเนี่ย มึงตรวจได้มึงก็ยึดได้อะถูกไหม ใครจะหาว่าเอ้ยบิตคอยมันจะยึดได้ยังไงมันยึดได้นะพี่น้องถ้ามันอยู่ในระบบอะ ถูกไหมมันดีไม่ดีอะไอ้พวกบิตคอยมันน่าจะยึดง่ายกว่าไอ้พวกเงินสดอีก <laughs> เงินหรือว่าทรัพย์สินอย่างอื่นอีกนะถูกไหม
อืม
เพราะว่าบิตคอยเนี่ย ถ้ามันต้องผ่านเซิร์ฟเวอร์ที่ไหนที่หนึ่งอะถูกปะ เออแล้วมันก็บิตคอยมันเป็นเทคนิคที่แบบว่า
ไม่ ถ้าคุณถือผ่านโบรกเกอร์ โดน แต่คุณถือผ่านบล็อกเชนธรรมดาไม่ต้องไปเทรดไม่ต้องอะไรนะอันนี้ทำอะไรไม่ได้
เอาถ้าแต่ถ้าคุณอยู่ถ้าคุณมีกุญแจมี key คุณก็โดนไงคุณก็ต้องเปิดอ่ะถูกไหมถ้าคุณโดนบังคับอ่ะ
โดนบังคับก็อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งอืม
อ่า อ่า เพราะว่าถ้ามันยึดทรัพย์มันก็ต้องโดนบังคับอยู่แล้วถูกไหม
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
อ่า อ่ายังไงยังไงคุณก็ต้องมี trade อ่ะเพราะว่าไอ้บิตคอยนี่มัน based on trust มัน based on traceability อยู่แล้วถูกไหม เออคุณทำอะไรคุณไม่สามารถที่จะไปแก้ไขข้อมูลได้อะ เออมันตามได้มันตามได้ทางนั้นนะถ้าอยากจะตามอ่ะ มันไม่ได้เหมือนเงินสดที่มึงไปซุกมึงไปฟอกกันตรงไหนตรงไหนแม่งก็ตามยากถูกไหม
อืม
เออไอ้บิตคอยนี่เวลามึงเทรดแล้วมันก็อยู่ในนั้นนะมันไม่หายไปไหนอ่ะ นอกจากมึงจะทำหายหรือ <laughs> อะไรแค่นั้นนะถูกไหมเออว่าทำกุญแจหายทำ wallet หายอ่ะ เออ นั่นแหละ ประเทศไทยมันต้องเอาจริงเอาจังนะพี่น้องครับไอ้เรื่องสแกมเมอร์นี่ ไม่งั้นประเทศไทยมันเสียหายมูลค่าไม่รู้จักเท่าไหร่อะคนไทยโดนหลอกกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยถูกไหม
มันจะไปสนใจเฮียอะไรเสียหายไม่เสียหายถ้ามันสนใจเขาเรื่องความเสียหายมันจะออกมายึดอำนาจทำสตินอะไร
คนเฒ่าคนแก่เอง อืม อืม อืมอืม
แปลว่ามันไม่เคยสนใจเฮียอะไรเลย
หรือเผลอๆมันก็ตั้งใจให้คนไทยโดนหลอกไม่รู้มัน
เออ ให้มันเป็นง่อยเปี้ยเสียขาอยู่อย่างเงี้ยเออปกครองง่ายเห็นไหมล่ะ
เออ เออ
มึงโง่ก็ให้เขาหลอกไปไอ้พวกเขาหลอกมึงหลอกได้เท่าไหร่มาจ่ายกูมั่งเออแค่นั้นแหละ
ตัด อืม อืม อืมอืมจ่ายสวยมามึงอืมสแกมเมอร์
ก็อยู่รอดกันละ วนวนกันไปเออ
อืมอืม ก็เป็นเช่นเป็นเช่นนี้นะ มันถึงได้ไม่
ทำอะไรไม่ได้ไง
เออมันถึงได้ไม่ค่อยอยากจะเต็มใจแก้ไขไง
เอาแค่ไอ้เหี้ยต่อศักดิ์เนี่ยน้องไอ้สถิตพงษ์เนี่ยมึงจะจัดการได้หรือเปล่าเถอะเห็นเนี่ยเห็นจะจะเนี่ย
แค่เห็นนามสกุลมึงก็ไม่อยากไม่มีใครอยากจะยุ่งแล้ว
เออแล้วมันจะใช้กฎหมายกันยังไงล่ะมันจะยังไง
<laughs> นี่แค่น้อง ก็
เออ
น้องน้องราชเลขาถูกไหมโอ้โห
ถ้าเป็นน้องเมียอีกล่ะน้องไอ้พวกกะหรี่วังอีกล่ะทำยังไง
อืมอืม โอ้ยไม่ได้หรอกพวกนี้แตะไม่ได้เจาะก็บอกแล้วประเทศไทยพอเจอตัวตอใหญ่มันก็ เรือล่มครับ ไททานิกเจอภูเขาน้ำแข็งยังล่มเลยครับ
อืม
<laughs> ถูกไหม ประเทศไทยมันก็พอภูเขาน้ำแข็งไงไอ้เรื่องพวกเนี้ยถูกไหม
อืม
ไอ้เรื่องดำๆเทาๆเนี่ย
อยู่ข้างล่างแม่งทะมึนทึนทึกข้างบนโผล่นิดเดียวไง
มันแค่ เออ เออใช่มัน โอ้โหมันรากฐานมันใหญ่อะเราไม่รู้ไงว่ามันไปถึงไหนอะถูกป่ะ ทุกหย่อมหญ้า มันสังเกตอะดูทุกเรื่องอะ เออ
อืม
ตึกสตงนี่ก็เงียบเป็นเป่าสากไปแล้วนะ ไม่มีใครกล้าแตะต้องเลยตึกสตง
อืม
แล้วก็ยังมีตึกไอ้อะไรแกที่มัน9,000 ล้านหรืออะไรนะตึก
ลืมไปแล้ว
เออมันไม่มีแล้วไม่มีใครพูดถึงแล้วสตงนี่ อืมหมูเถื่อนนี่เงียบสนิท อืมปลาหมอคางดำไอ้คนนั้นโดนฟ้องไปแล้วไอ้อะไรนะไอ้ไบโอไทยอะไรน่ะโดนฟ้อง เงียบปากสนิทไปแล้ว
ไปแปรรูปเป็นปลาร้าคางดำไปอะไรก็ไม่รู้แล้วไอ้เหี้ยเออกระเลิกกันใหญ่ที่ไหนก็ไม่รู้เห็นมีอยู่จังหวัดหนึ่งเอาไปทำ
ไม่ใช่ไอ้ CPF น่ะมันเอาปลาร้า ไม่มันไม่มันเอาไปทำน้ำปลา
อ๋อเหรอ
ใช่มันเอาไปทำน้ำปลาเป็นน้ำปลาโอท็อปแล้วมันร่วมมือกับราชทัณฑ์นะ
เหรอ อืม
มันใช้แรงงาน นักโทษทำน้ำปลานี่
เหี้ย
ก็มันออกข่าวอยู่นั่น
อืม
มันจะเอาไอ้น้ำปลาจากปลาหมอคางดำนี่เนี่ยเดี๋ยวมันจะทำเป็นไอ้สินค้าโอท็อปมันจังหวัดอะไรวะสมุทรปราการหรือสมุทรอะไรสักอย่าง
อ๋อเป็นน้ำปลานึกว่าปลาร้าเออ
น้ำปลา
เออ
มัน <laughs> ร่วมมือกับไอ้นี่ไงไอ้กรมราชทัณฑ์อ่ะ มึงใช้แรงงานฟรีไอ้ปลาหมอคางดำแม่งก็
ฟรี
ฟรีครับ <laughs> ฟรี แล้วมันก็เอามาขายแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะขายได้หรือเปล่านะอันนี้ไม่ทราบนะก็ต้องไปตามดูข่าวนะครับ
อืม
มันเผื่อมันจะอร่อยอันนี้ไม่ทราบนะเด็กดื้อไม่กินน้ำปลานะครับ <laughs> มันก็สรรหาทำไปเนาะ ไอหาพวกนี้ก็ ก็นั่นแหละอาจจะเป็นสินค้าส่งออกก็ได้นะใครจะไปรู้ล่ะถูกไหม แม่งก็ ทำไป ได้ไหมคนแต่ใครมาตั้งคำถามหรือว่าใครจะมาซักฟอกไม่ได้นะเกี่ยวกับไอ้พวกเนี้ย ไอ้ปลาหมอคางดำคางดึมเนี่ย ถูกไหม ไม่ได้ โดนหมด
โดนหมด
หมูเถื่อนก็ไม่มีใครกล้าแล้วเห็นไหม
อืม
พอมีข่าวแว่วๆว่าไปขายให้ไปมันหลุดเข้าไปขายให้ ห้างใหญ่ จอดทันทีเลยครับ
อืม
ไปไม่เป็น <laughs> รีบกลบเอาไปฝังกลบข่าวมันบอกว่ามันเอาไปฝังกลบฝังจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันไม่มีใครรู้มันบอก
โอ้แม่งแพร่พันธุ์โคตรเร็วเลยอ่ะ
เอ้ยก็มันบอกว่ามันเอาไปฝังค่ายทหารว่างั้น
โอ้
ใครไปจะไปกล้าตรวจล่ะนะ พอมันบอกว่าฝังไว้ เอาหมูเถื่อนไปฝังไว้ค่ายทหารก็จอดแล้วตอนนี้ไม่มีใครกล้าแล้ว จบคดีปิดครับ อันนี้ก็
เผลอๆไปแจกพวกทหารนั่นแหละ
จะไปรู้ <laughs> ไม่รู้ครับ ข่าวมันว่าข่าวมันออกมาอย่างนั้นตั้งนานแล้วว่าปีที่แล้ว ถูกไหม ว่าเอาไปฝังไว้จะเอาไปฝังไว้อีกที่หนึ่งแต่ชาวบ้านไม่ยอมไง
อืม
ชาวบ้านบอกว่ามันเหม็นมันโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ทหารรับปิดจ็อบว่าเอาไปฝัง เด็กดื้อยังสงสัยอยู่มันเอาไปฝังได้ไงมันจะมีค่ายมันจะมีอะไรที่มันใหญ่โตพอที่มันจะไปฝัง หมูเถื่อนได้เป็นร้อยร้อยตู้คอนเทนเนอร์ แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครตรวจสอบได้ซะด้วยนะเนี่ยเรื่องของเรื่องอะประเทศไทยมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนหลุมดำของจักรวาลอะอะไรที่มันเถื่อนเถื่อนอะไรที่มันเถื่อนเถื่อนดำดำมันหลุดเข้ามาในเมืองไทยอะมันหายสาบสูญมันแลดูเหมือนจะ เลือนลางเบลอปล่อยเบลอ อะไรของมันเนี่ยถูกไหมมันจับต้นชนปลายอะไรไม่ได้ มันเป็นแหล่งหลุมดำหรือไงไม่ทราบนะ
อืม
ก็ประมาณนี้พี่ขุน
โอเคโอเคเด็กดื้อขอบคุณมากขอบคุณมาก
ก็วันละเล็กวันละน้อย วันนี้จะได้